สุมาอี้ มีชื่อรองว่าชงตะ มีดวงตาแหลมเล็กคล้ายตาเหยี่ยว เป็นคนเฉลียวฉลาด ชำนาญตำราพิชัยสงคราม ใจคอหนักแน่น แต่ก็เด็ดขาดในการตัดสินใจ สุมาอี้คือเจ้าสำนักด้านดำ คือมีความด้านชา ทำเพื่อประโยชน์ของตนเองได้เสมอ โดยไม่สนใจในเรื่องคุณธรรมศักดิ์ศรี และมีความใจดำอำมหิตพร้อมๆกัน ซึ่งเป็นอุปนิสัยของผู้มีอำนาจในประวัติศาสตร์ทุกยุคสมัย และได้รับอีกฉายาหนึ่งว่างูแมวเซา มีคำวิจารณ์ว่าบุคคลที่ฉลาดที่สุดในสามก๊กคือขงเบ้ง แต่บุคคลที่ทั้งฉลาดและน่ากลัวที่สุดในสามก๊กคือสุมาอี้ สุมาอี้รับราชการมาตั้งแต่สมัยโจโฉและกลายเป็นอาจารย์ของโจผี ไต่เต้าเรื่อยมาจนกลายเป็นแม่ทัพใหญ่ในสมัยโจยอย สุมาอี้ไม่ได้มีอุดมการณ์ที่จะทำเพื่อวุยก๊กและไม่ได้จงรักภักดีกับโจโฉในแบบที่ขงเบ้งจงรักภักดีกับเล่าปี่ สุมาอี้ทำทุกอย่างเพื่อตนเอง สุมาอี้เสียทีในการศึกให้กับขงเบ้งหลายครั้ง แต่ความพ่ายแพ้แต่ละครั้งไม่เคยทำอะไรกับสภาวะจิตใจของสุมาอี้ได้เลย สุมาอี้ยอมรับความพ่ายแพ้และปรับกลยุทธ์เสมอเพื่อรองรับศึกครั้งต่อไป ต่อมาสุมาอี้ทำรัฐประหาร โค่นอำนาจของผู้สำเร็จราชการโจซอง และวางรากฐานให้ลูกหลานโค่นล้มสกุลโจในภายหลัง เมื่อสุมาเอียนขึ้นครองราชย์และสถาปนาราชวงศ์จิ้น ได้ถวายพระนามย้อนหลังให้สุมาอี้เป็นพระเจ้าจิ้นซวนตี้